ก็จะโชว์ในนี้ว่า จำนวนคนศูนย์คนอุณหภูมิยี่สิบแปดแล้วก็สั่งให้ปิดแอร์ครับผม
สวัสดีครับผมนายราชพลศรีใสครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิวลิต ปินตาอินครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเขมิกา มณีลำค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยนัทขันจันทร์ครับผม
ครับ วันนี้พวกเรากลุ่มหมี่เหลืองน่องไก่น้ำเนื้อพิเศษเส้นนะครับ จะมานำเสนอระบบตรวจจับ อุณหภูมิและคนเพื่อเปิดปิดเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติครับ
โดย System Capability โดย System Capability นะคะ Monitoring นะคะ จะแสดงสถานะการทำงานของแอร์แบบ Real Time ค่ะ แล้วก็ Notification นะคะ จะแสดงการแจ้งเตือนผ่านแอป Telegram นะคะ จะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการเปิดปิดแอร์ค่ะ แล้วก็ User Control นะคะ จะควบคุมและกำหนดจำนวนคนค่ะ Data Storage นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์จะถูกส่งและก็จัดเก็บใน Cloud Firebase ค่ะ
ครับสำหรับ flowchart นะครับก็จะเราก็สตาร์ทปุ๊บนะครับก็เราก็จะรับ Input จำนวนคนนะครับ แล้วก็จะมาเข้าเงื่อนไขว่าถ้าจำนวนคน มากกว่าศูนย์เป็นจริงนะครับ เราก็จะไปตรวจที่เซ็นเซอร์ต่อนะครับ ว่ามีอุณหภูมิ มากกว่า ยี่สิบห้าไหมนะครับ ถ้าเป็นจริงเราก็จะเปิดเครื่องปรับอากาศครับ แต่ว่าถ้าเงื่อนไขถ้าคน น้อยกว่าศูนย์หรือเท่ากับศูนย์นะครับเราก็จะปิดเครื่องปรับอากาศแล้วก็แสดงผลใน Telegram ครับ แล้วก็ อุณหภูมิถ้าเป็น น้อยกว่าอ่าถ้าอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบห้า ครับ ก็จะ ปิดเครื่องปรับอากาศครับ ครับ แล้วก็จะแสดงผลใน Telegram ครับ
ในส่วนนี้ก็เป็น overview ของ node ทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็เป็น dashboard ในการที่ node แสดงผลออกมาครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้ส่วนข้างบนผม control ครับ จะ control จำนวนคนครับผมว่าเราสามารถกำหนดคนได้ว่าเป็นศูนย์หรือว่าหนึ่งหรือสองครับ ตามที่เรากำหนดครับ เป็น Air Status ครับผม ส่วนส่วน node ตรงกลางจะเป็นของ Air Status ทั้งหมดครับโดยจะรับค่าจากเซนเซอร์ครับ แปลงฟังก์ชันแล้วก็มาคัดกรองตรง filter นี่อีกทีครับผม แล้วก็จะไปที่ node ฟังก์ชันของการเปิดปิดแอร์ครับ แล้วก็กระจายไปหา Air Con Status ครับผม ข้างล่างก็เป็นข้อมูลย้อนหลังครับผมในการเปิดปิดแอร์ครับ ทั้งหมดเลยครับผม อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเป็น node ของการแจ้งเตือนผ่าน Telegram ครับผม
ครับนี่จะเป็นตัวอย่างการแจ้งเตือนเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิกับจำนวนคนได้นะครับ อย่างเช่น เมื่อมีคนศูนย์คนนะครับก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ครับว่าอุณหภูมิเอ้ยจำนวนปัจจุบันเนี่ยมีคนกี่คน อุณหภูมิปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งส่งไปที่ Telegram นะครับว่าเปิดปิดแอร์อยู่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ
กรณีแรกนะครับก็คือคนในห้องมีศูนย์คนแล้วก็อุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบห้า องศานะครับ
มันมีเสียงอาจารย์ อันนี้จะเป็นเมื่อไม่มีคนอยู่นะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าองศานะครับ
โชว์ในว่า
ก็จะส่งมาว่า
จำนวนคนศูนย์คนอุณหภูมิ ยี่สิบแปดก็สั่งให้ปิดแอร์ครับผม
ปิดแอร์ครับเป็น ตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเมื่อไม่มีคนอยู่ในห้องนะครับ
กรณีที่สองนะครับก็คือ
แล้วก็อุณหภูมิน้อยกว่ายี่สิบห้าองศานะครับ
จำนวนคนในห้องมีศูนย์คนแต่ว่าอุณหภูมิน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศานะครับ สาม องศานะครับ
นี่นะครับ
ก็จะขึ้นตรง
อุณหภูมิสององศาแล้วก็แจ้งเตือนว่า turn off นะครับ
เทเลแกรมว่า ปิด
นี่เป็นกรณีเมื่อมีคนอยู่แล้วก็อุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ
กรณีที่สามนะครับคือมีคนอยู่ในห้อง
ยี่สิบห้าองศานะครับ
ยกตัวอย่างว่ามี สิบห้า คน
ใส่ input เป็น สิบห้า คนนะครับ
แล้วก็อุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบห้า องศานะครับ แจ้งเตือนก็จะส่งมาว่า
ก็จะแจ้งเตือนมาว่าให้ เปิดแอร์นะครับ
turn on นะครับ
turn on แล้วก็กรณีสุดท้ายนะครับคือเมื่อมีคนอยู่ในห้องแล้วก็อุณหภูมิน้อยกว่ายี่สิบห้า
และกรณีสุดท้ายนะครับก็คือ เมื่อมีคนอยู่ในห้อง
องศาครับ
ประมาณ สิบห้า คน
ใส่จำนวนคนเท่าเดิมครับ
และอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศานะครับ แจ้งเตือนจะส่งมาว่า
แจ้งเตือนก็จะส่งมาว่าให้ turn off ครับ
แอร์ปิดครับผม
ครับสำหรับการประยุกต์ใช้ในโรงงานนะครับหนึ่งก็สามารถนำไปใช้ในการตรวจสอบการทำงานของแอร์ภายในออฟฟิศได้นะครับสองสามารถตรวจสอบการทำงานของพนักงานในออฟฟิศผ่านตัวเซ็นเซอร์ได้ครับ
สามนะคะจะมีการแจ้งเตือนเมื่อมีการเปิดหรือปิดแอร์นะคะ โดยแจ้งเตือนผ่านมือถือค่ะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ มีการบันทึกวันเวลาในการเปิดปิดนะคะ ภายในออฟฟิศรวมถึงอุณหภูมิในห้องนะคะ เวลาเปิดเวลาปิดผ่าน Cloud Firebase ค่ะ นี่เป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ แล้วก็พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเอ่อ ไม่มีประเด็นนะก็ครบถ้วนนะครับทำได้ดีเลยเอ่อ ขอดู อ่ามีอะไรแปลกๆ flow logic อะไรนี่อีกไหม ก็คืออ่ะงั้นขอดูที่คุณ
และกรณีสุดท้ายนะครับก็คือ
ทำในส่วนของตัวตัว
เมื่อมีคนอยู่ในห้อง
logic ว่าไอ้เพราะว่าคุณต้องมีการ
ประมาณ สิบห้าคน และอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบห้าองศานะครับ
ทำคนกับเรื่องของตัวอุณหภูมิ แล้วมันต้องไปตัดสินใจอะไรหลาย ๆ แบบเนาะ มันอยู่ตรงไหนครับไอไอไอการตัดสินใจตรงนั้นอะไอ logic ตรงนั้นอะ
แจ้งเตือนจะส่งมาว่า แอร์ปิดครับผม
เริ่มแรกจะมาตรงนี้ก่อนครับ
ใจ
มาฟังก์ชัน
คน
เนี่ยครับบอกว่าถ้า payload นี้มากกว่า ยี่สิบห้า มากกว่าเท่ากับ ยี่สิบห้า จะส่งเนี่ยครับเป็น turn on แล้วก็ถ้า
อืม
else จะเป็น off ครับ
อ่า
แล้วก็จะมาตรงที่ filter ต่อ เอ้ย
เนี่ยถูกเรา
ครับแล้วก็ไป
ฟิลเตอร์รู้แล้วเออโอเค
เออ
ครับ แล้วก็มาตรง คำสั่งปิดเปิดตรงนี้ครับ
แต่เมื่อกี้มันยังไม่เอาคนมานี่ คนมาอยู่ตรงนี้
เออคนคน
ครับ
คนกำกำหนดทั้งหมดเลยครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้บอกแค่เปิดปิด
ครับ
เออ แต่อันนี้คือคน
ใช่ใช่อ่าใช่ครับอันนี้
ครับ
อ๋อนี่ไง
คือคนครับ
โอเค
นี่คือ
ให้กันว่าถ้าคน
อ่าถ้าคนเป็นศูนย์แล้วก็คนมาก
เป็นศูนย์ครับ
อ๋อ แล้วก็ถ้าคน มากกว่าศูนย์แต่ว่าต้องมากกว่ายี่สิบห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดศูนย์ถึงยี่สิบห้าก็ยัง
ครับ
off อยู่ดี
ครับครับใช่ครับ
ครับ
ทำไมวะ
ก็ไม่มีคนอยู่ในห้อง
ไม่เพราะว่ามันมันยังเย็นอยู่ครับมันยัง
อ๋อเหรอ
คือเราตั้งเกณฑ์ว่าถ้าเกิน
ไม่ใช่อุณหภูมิ
ยี่สิบห้าคือให้เปิดแอร์ครับ
ใช่ครับ อุณอุณหภูมิครับมันคืออุณหภูมิครับปกติ
อ๋อ ดอน อันนี้คืออุณหภูมิเหรอ อ๋อ เดี๋ยวก่อนอ๋อ
ใช่
โอเค เอาใหม่ๆ ถ้าไม่มีคนปิดแอร์เสมอแต่ว่าถ้ามีคนอุณหภูมิต้องมากกว่ายี่สิบห้าโอเค
ครับผม ใช่ครับเปิด
make sense make sense เอ้คุณคุณแบบเหมือนผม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 เคยเห็น flow นี้มา
ใช่ครับผมผมถามอาจารย์บ่อยมาก
อ๋อโอเคโอเคเพราะว่าเออมันคุ้นๆแต่ว่าจะเข้าใจละโอเค
ใช่ครับ
ครับแล้วก็จะส่งข้อมูลไปทาง
ใช่ครับ
Dashboard อันนี้ครับ จะเป็นไออุณหภูมิ
อืม
แล้วก็จะมาอันนี้จะเป็นแจ้งเตือน
ที่ภูมินั่นเป็น Air Status ครับ
อืม
ของทาง dashboard นะครับ ส่วนแจ้งเตือนทาง Telegram ก็จะเป็น
อ่า อันบน
อยู่ข้างบนนี่หมดเลยครับ
โอเค
ครับ
ใช่ครับ
โอเคโอเคครบถ้วนดีมากครับเยี่ยมมาก
ครับ
ครับเอ่อบอกผมหน่อยว่าแบ่งงานกันยังไงครับ คุณทำอะไร โปรเจกต์นี้
จริงๆช่วยกันหมดครับ แต่ว่าผมทำทำนี้ด้วยแล้วก็สไลด์นิดหนึ่งครับ
อ่า
ทำสไลด์ครับ
ช่วยสไลด์ค่ะ
ผมทำตรงนี้อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อเพราะนั้นเหมือนเหมือนคุณคุณเป็นสองคนทำนี่คนสองคนทำสไลด์โอเคเนาะโอเคครับโปรเจกต์นี้ยากปานกลางง่ายครับบอกทีละคน
ทำ
ผมว่าจริงๆมันก็เหมือนกับเนื้อหาที่อาจารย์สอนครับ ก็ไม่ยากมาก แต่ว่าเหมือนเวลาเรียนมันน้อยนิดนึงครับอาจารย์
อ่า
ครับ
ปานกลางแต่ว่าเวลาน้อย
ค่อนข้างไปทาง
เวลา tight
ยากนิดนึงครับ
มัน tight อ่าเวลามัน tight เออเนี่ยเห็นเห็นด้วยครับ
ปานกลางครับ
ปานกลาง
ปานกลาง
ปานกลาง โอเคดีมากครับทำได้ดีครับอ่าโอเคแค่นี้แหละครับโอเคครับ
ครับ
โอเค